ป้า พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพออกมาก็แตกแซวแซวทางนี้ ผู้ ป้าโต แตกโคบโคบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้า ฮะ นกพี่น้องเอ้ย อ้า ฮะ นกลงมากินขี้แกบ ป้าลุงเอ้ยเนาะ เปิดภาพออกมากับพบพ่อกับนกบินแซวแซวแตกโคบๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพี่ทางนี้ก็เป็น กับลักของพ่อแขกคิดไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้เพิกนกไว้แอบนกพี่น้องเอ้ยไว้จอบนก นกเพิ่นกิน ขี้แกบพี่น้องเอ้ยเนาะขี้แกบที่ว่า แม่ตุ้ยได้ซื้อเอาทางโรงสีขาวเพิ่นมาใส่หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ ซื้อมา100สอบพี่น้องเอ้ยแต่ว่างัวกับนกไก่กินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนและ FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็ยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เว้นก็ใกล้ตกดินแล้วเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ผู้ไก่ก็กิน ขี้เกียจแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพออกมาก็นกแตกโคบโคบพี่น้องเอ้ย เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำๆป้าลุงเอ้ยเนาะ ที่แบบว่าหาเบิ่งใส่ได้ยากพี่น้องเอ้ย ไปไปไปสพี่น้องเอ้ยพาป้าลุงมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ยามค่ำๆ ผู้ ไก่แตกแซวๆพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซุ่มพอแขก ไว้เพิกนกพี่น้องเอ้ยเนาะไว้แอบนก ผู้เพิ่นก็สร้างเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นเฮือนของแม่น้องปิวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้กันพี่น้องเอ้ย ไปน้องนิ้วไป เมื่อบ่ได้ลูก แตกโคกไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ข้างนั้นก็เป็นเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ พาป้าลุงมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อากาศร้อนแห้งหลายพี่น้องเอ้ยตอนเว้นก็บ่ได้ถ่ายทำ ให้ป้าให้ลุงเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอากาศร้อนโทรศัพท์ก็ ร้อนก็ใช้งานแบบ บ่กล้าใช้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแบบเครื่องมันร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยตอนเว้นน่ะ อากาศร้อนหลาย นี่ก็ไคแน่พี่น้องเอ้ยค่ำค่อยค่ำลงมาเลยไคแน่เย็นๆแน่หน่อยนึง เอ้ยยังดี ว่า เอ๊ะโหท่านก็คอยอยู่แหละป้าลุงเลยเนาะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โหเบรกขยุยขยุยอยู่ แต่เก่าคือบ่ให้ฮะ โหยิน แต่เก่าคือบ่ให้ว่าอยู่น้ำพอแขกนะฮะ พอแขกพอแขกก็เฮ็ดอ้อมน้ำหมักจับพี่น้องเลยเนาะอ้อมหัวบ้านหัวเฮือน ที่ว่าเพิ่นดื้อออกมือนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยเด้เด้เด้
ได้อยู่ทำอะไรแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อนี่มา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ให้อะไรนี่
ว้า หายเร็วเว้ยเว้ย หายเร็วหายเร็วอุ้มนั่งเลยลูก ล้มเลยค่ะ
นี่หันที่นี่
เอ้ยอยู่น้ำพอแค่ก็ยังหายวิน
อยู่ให้อยู่ให้
ต้นตาลกับพี่น้องเอ้ยสูงเจียวเดียวอยู่ นี่แหละเพิ่นเว้าอยู่เมียง มือซ้ำใบตาล โตสูงซ้ำกุกลานบ่ มือซ้ำใบตาล <laughs> เห็นบ่น้องนิว คันไผอันบ่ฟังความพ่อแม่นะเป็นเป็ดได้ลูกเอ้ยลงมาพี่ลูกมันแหละนะ พ่อแขกเพิ่นเฮ็ด หัวพี่น้องเอ้ยนะหัวน้ำบักจับ อ้อมเฮือน ยังบ่ทันหอบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังข้างนั่นบัดนี้ ข้างนั่นยังข้างทางนั้นแล้วก็ทางพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสองข้างนี่เฮาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยข้างนี่กับข้างนั่นน่ะแม่นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังแต่ข้างพุ่นพี่น้องเอ้ยใครแน่ เอาทางหน้าก่อน งามทางหน้าใครแน่เนาะพ่อแขก <laughs> ทางหลังนะ อย่ามันป้าพี่น้องนิ้วเกิดแม่อยู่พี่ ป้า พี่น้องเอ้ยหาคู่พ่อแล้วบาทนี่ เกิบนี่นะเอาพี่ มาเห็นอยู่พี่ โอ้ ใส่เกิบอันมาอันโมเมนต์คู่หลายมือเติบพี่น้องเอ้ยเนาะหาก็มาเห็นนี่ ข้ามาไกลอีหลี
เกือบเสียหลายมือบ่นะ
<laughs> ป้าไว้เฮือนได้นอนไว้เฮือนมื้อน่ะ มานอนเฮือนเด้อ บัดลุกมาอัน พอน้องนิวเพิ่นมาดอกเปิดประตูให้เพิ่น บ่เห็นคู่นึง
มาไป
มาเอาไป <laughs> ใช่นี่กะฮะ อารมณ์ไม่ดีเลยนะน้องเวน เพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยอารมณ์บ่ค่อยดีไปไปสายมาแม่สิอุ้มมา จะหน่อยอัน
บักคำบ่มี
YouTube เพิ่นสิปิดคอมเมนต์แม่น้องนิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มันนำให้ซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอารมณ์บ่ค่อยดี บ่สำบายมาพี่ลูกมาแม่จับแม่อุ้มมา พี่ทางเอ้ยนิวเพิ่นกะ <laughs> เฮ็ดหยังกินนี่ <laughs> ได้เพิ่นจ้า เฮ้ย เออ ตูโอเจอแล้ว <laughs> ขาดบุดเลยเราเฮ็ดป้าเตอของแท้ดีเนาะอันนี้ น้ำจับจนขาดเนาะนิว
นึกว่าเทศมันทิ้ง
ป้าเตอขาดแทบเอาเดี๋ยวอันเฮ็ดเข่งโพด
บ่มันงานนี่กินงาน
เลยเลยเลย เอ้ยนิวลงมาลูกนะตกเลยลูกสบายดีป้าลุงเลยลูกล่ะ
สบายดี
ป้าลุง
สบายดีป้าดู
เด้อเห็นเด็กบ่เข้าคลิปโดนลืมฮอดนั่นสบายดีป้าลุงเนาะวินเด้อเนาะ หัววิน <laughs> เอ้ยนิวจับซะ โอ้ยบ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย คนน้อยนี่บ่ค่อยอยู่อารมณ์บ่ค่อยดีแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ
อารมณ์บ่ค่อยดีแล้ว
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าลุงวินเนอร์ไม่ค่อยสบาย โอ
โอ้้ยบ่ให้บ่ให้บ่
ยอารมณ์บ่ดีป้าลุงเอ้ยเนาะ อารมณ์บ่ค่อยดีแล้วป้าลุงเอ้ย เป็นหวัดพี่น้องแม่ก็กึกกึกกะกากอยู่นี่ เฮ้ยพอแค่เห็นยังทางนั้นยังบ่แล้วบ่
ยังบ่แล้วเลย
มัดบ่ทางนั้นยังทันได้มัดบ่
เอาแล้ว
โอ้ป้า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 
โอ้ยไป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 
ไปพาไปเบิ่งไป
ใช้พวกแขกนะ
พาไปเบิ่งน้องแขกปะ
ปึ๊บ
เบิ่งเด้อน้องนิวเด้อป้าลุงไว้ตาเลยลูก คอยจับเด้อ
โดย
เห็นบ่ ว่าน้ำป้าลุงดีกว่า เปิดบ่ได้ป้าลุงบ่ได้ยินเสียงน้องนิวแต่หึงเลยเด้
<laughs>
ป้าลุงว่าคิดฮอดน้องนิวแน่ว่ะ
น้องนิวกับว่าได้ถ่ายคลิปน้ำใหม่อินไลน์
น้อยเนาะ
เพราะว่าน้องนิวลงเรียน
โดย โดย คิดฮอดน้องนิวอยู่บ่ก็ถามป้าลุงเบิ่งแหละ
โดยป้าลุงคิดฮอดน้องนิวหนูบ่ น้องนิวคิดฮอดป้าลุงเด้อ
อย่าลืมน้องนิวเด้อจ้ะ
วินได้ซะ วินเนอร์ได้ซะคิดฮอดบ่ป้าลุงนะ
คิดฮอดคือกันโดย
ยี่
คิดฮอดคือกัน
ขอป้าลุงคือกัน
คิดฮอดป้าลุงคือกันเด้อ
เฮ้ยพอแขกอะ
โอแขกมัดหัวทางนี้
พอแขกมาทั่ว
พี่แล้วบ่ได้ทางนี้พี่น้องเลยผู้ ยาวเปื้ออยู่ทางนั้นเนาะแล้วแล้วทางนั้นเนาะพอแขก ทางข้างนี่แล้วแล้วพี่น้องยังข้างนั่นกับข้างนั่นบาดนี่ คอยเก็บไปเทื่อละหน่อยพี่น้องเลย งัวเราออกก็ได้ดอกบัดเนาะนิว
หัวเข่าบ่ได้หรอก
ต้นสิพอ
มันเจ็บเนาะ
มึงเนี่ย
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
อุ้ยบ่ให้ที่บ่ให
เอ้มีแต่ให้เด้อ้เจ้าเด้อ
ต้องให้อ่ะ
ไอ้คนรอ
ต้องให้บ่ต้องให้
ไอ้คน
ได้นี่นะ ไอ้คนรอบ่ให้ได้ไอ้คนรอ
ทางเราพอแขกมา เพิ่นบ่สบายป่าดุงเลยเนาะอารมณ์ไม่ค่อยดี มึงเนี่ยพอ
ใจดีแค่นี้
เมื่อยแท้นี่
คือหน้าเหี่ยวนะฮุบบ่
เว้
เบิ่งเนี่ยป้าลุงเบิ่ง
มามัดหัวพี่ปะ
ย
เนี่ยป้าลุงเบิ่งเนี่ยมาแล้วพ่อพ่อแขกปะ
มัดหัวปะ
เห็นบ่ลูก
ที่บ่มัดหัวนี่
เห็นบ่พ่อแขกมาทั่ว เพิ่นว่ะ
มัดหัว
ทั่ว
หัว
อาจารย์
ใส่เลย เอ้ยนิวกะ บ่เห็นบ่ลูก
เจ็บเด็กตะปูนะ
ระวังเด้อลูกน่ะอย่าไปจับเด้
เด็กตะปู
เล็กตะปูจุบตีนเนอะเว้
ว้ายมึงแน่ซ่าแล้วนะโซ่
ย เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็เป็นทั้งพ่อแขกเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องไอ้หัวนี่กันเนาะ ขุดมือเล็กมือหน่อยเนาะพ่อแขกเนาะ เพราะว่ามันแดดพี่น้องเอ้ย
มันแดดเฮ็ดเอาตอนแดง
เฮ็ดตอนเช้าตอนแรงรัดแรงรัดเช้าเอาพี่น้องเอ้ย
แดดแท้ๆนั่น
ฮ้อนฮ้อนลมอยู่ห่างลมแดดเนาะพ่อ แดดแห้งพี่น้องเอ้ยโอ้ทางป้าลุงก็แดดคือกันอยู่บ่ทางไหนเด้ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาบอกแม่น้องนิวหน่อยเด้อเนาะบ่ฝากมาทางนี้แน่เนาะวิน ฮ้อนหลายทางนี้ป้าลุงเอ้ยจ้ะ ป้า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 เมื่อป้าเมื่อตุ้ยป้า
เมื่อ ให้ก็บ่ดีเลย
อารมณ์บ่ดีแล้ว
เออหมอวิน
ป้าเมื่อป้าไปเอ้ยนี่ป้าลูก เมื่อน้ำตุ้ยโหพี่น้องเอ้ย
ตุ้ยได้
<laughs> ป้าลุงก็บ่เห็นเอ้ยนิวหลาย
ตุ้ยอยู่ผู้เดียว
บ่เห็นเอ้ยนิวออกคลิปอันเสียงแจ้วๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ได้ออกคลิปนำแต่โดนแล้วเอ้ยนิวก็ได้ ออกนำอยู่แต่ว่าบ่ค่อย ได้ลมพี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้นิวเพิ่นกะ บ่ค่อยได้ลมปานใด มีแต่ลิ้นหลายกว่า เฮ็ดกับตูโอสองคนพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกบาทนี่เข้าทางใดบาทนี่
ผู้ใดผมเขา
บาทเรียบร้อยบาทนี้วินเอ้ย ทางเข้าก็ยากรอดก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะที่คักไปโห ที่อันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด เพื่องัว ยามนั้นน่ะแบบว่างัวเพิ่นหมุนพี่น้องงัวมักหมุน เออแมวนิว ก็เลยอันซื้อน้ำมักจับมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำมักจับมาให้เพิ่นไปอยู่รอบไปดูล่ะ ซื้อน้ำมักจับมาใส่ให้พวกแขกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนั้นนี่โอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไล่งัวไล่หยังลำบากน้องเนี่ยเจ้าลัดทางนั้นเด้อลูกเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย พี่ ทางนี้กะ นาวินเห็นทางมื้อเช้านี่ลุงจันมา ดินน้ำไม่ตุ้ยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นอย่างงี้ทางไม่ตุ้ยว่าเพิ่นสิมา ลุงจันสิมาเบิ่งเพิ่นให้เพิ่นจกน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ จกน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเพิ่นมาจกแหลจกบ่ได้เพิ่นว่าเนาะมันเป็นดินดานปะลุงเอ้ยเนาะ แต่วันนี้แหละเพิ่นสิให้ยับมาพี่อีกพี่น้องเอ้ย ยับลงมาทางนี้เลยไล่อยู่เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าทางเทิงพุ่นแหละเป็นดินดานพี่น้องเอ้ย ก็เลยจกบ่ได้เพิ่นน่ะ ทางลุงจันทร์ก็เลยว่าให้ยับลงมาพี่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยน้องวินเนาะลุงจันทร์เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิจกน้องเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องนิวก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮ้ยใช่ดุ น้องวินอารมณ์บ่ค่อยดีแล้วมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะใช่ดุล่ะ <laughs> เออลุยๆๆไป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 บ่เว้าบ่เว้าบ่เว้า บ่ให้เว้าป้าลุงเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ให้เว้าเพิ่นได้อารมณ์บ่ดีผู้ งัวควายก็เริ่มเข้าคอกเข้าคังแล้วป้าลุงเอ้ย บ่ดอกฮะ วักวักวัก วักวักวัก น้องนิว ไปเอามะม่วงเลยลูกหลาน ให้ตู้โอเมียนให้เด้อลูกเด้อ วัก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  ว่าแม่ตุ้ยสิตำจักจั่น จอดไว้หั้นถ่าด้วย ผู้ เฮ้ย น่ะ วักวัก เห็นบ่ ไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยามแลงๆ จั่งซี้ก็มีลมแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนเที่ยงนี่ โอ้ย แดดแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย ป๊า แบบบ่เคยแบบ ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ลูก เห็นบ่ อ้า อ้า ไปแล้ว เห็นบ่ หึ อ้า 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 อารมณ์บ่ดีป้าลุงเอ้ยเนาะ ป่า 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 ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ลูก ป่ะ แม่น้องนิวกะ ใส่ลูก โอ้ย อยากจับบ่ลูกบ่ ผู้ เบิ่งแน่งัวยั่วนะลูก ยั่วนะ เสียงวุ่นๆ อยู่ผู้ โอ้ย งัวมาแล้ว ใส่งัววินเด้ ใส่ละ หึ งัววินเด้ พี่น้องเอ้ย ผู้ ผู้ เดี๋ยวทุ่งไฮ่ทุ่งนากับงัวสิกินหญ้ากับบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่แม่น <laughs> ป่ะ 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 หญ้าสิให้งัวกินก็บ่มีแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ แห้งแล้งพี่น้องเอ้ย ฝนก็ยังบ่ตกมาจักเทื่อป้าลุงเอ้ยเนาะ ป่ะ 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 ซะป่ะ ใส่ถาเอ้ยนิวก่อน เอ้ยนิวยังไปเอานั่นอยู่ เพิ่นแอบพี่น้องเอ้ย น้องวินก็บ่ค่อยอยู่ปานใด ไปเมือไปลูก ไปซะไป ไป ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องนิวก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ พาป้าพาลุงมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ลูกเอ้ย <laughs> ไป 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 แม่จบคลิปก่อนไปลูกไป ไป ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้ก็น้องวินเนอร์เพิ่นก็อารมณ์บ่ดีแหละ พาป้า ไป ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ อ้า ผู้งัวเข้ามาเลยวิน เฮ้ย ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดเฮ็ดฮั้วอยู่กะ เฮ้ย ใช่ลูก เฮ้ย น้องวินเพิ่นนี่ก็อารมณ์บ่ค่อยดีป้าลุงเอ้ยเนาะ สิเว้าหยังก็บ่เป็นเว้าพี่น้องเอ้ย เสียงยั่วๆ อยู่ แอบงอแง บ่ค่อยมีอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้งัวเข้ามาเลยวิน ตอมตุ้มๆ อยู่ผู้ ป่า ป่าซะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องนิวก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเด้อเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้เอ้ยนิวมาแล้วผู้